เก้าสุภัสรานี่คือยังไง
นะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอถามอย่างนี้เลยเหรอ
เอาอย่างนี้เลย
ก็ปกตินะไม่มีอะไรนะ
ด้วยความที่แบบไปคอมเมนต์กันนู่นนี่นั่นแฟนๆก็ลุ้นจากที่แบบละครมาด้วยกันแล้ว แล้วก็ความเคมีใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำอย่างนี้มาจะสิบปีแล้วมั้ง
เอา
ใช่ไหม
มันมันบังเอิญไงมันบังเอิญช่วงที่แบบ
มันผมผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันแบบณตอนนี้ผมว่าก็ happy ดี
แต่แฟนๆว่าครั้งนี้แบบการหยอดกันไปหยอดกันมามันดูไม่ปกติกว่าครั้งก่อนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยพี่พีช
จริงเหรอ
เออ
คนเขาอินไปด้วย
เหรอแต่จริงๆก็นึกว่าเป็นปกตินะเพราะว่าก็ก็คุยกันบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เหมือนเพื่อนแซวเพื่อนอย่างเงี้ย
ใช่
จริงๆลุ้นขึ้นไหมคะ
หืม
ลุ้นขึ้นไหม
ถ้านะตอนนี้ผมคิดว่าคง ยังใช่เพราะว่าทุกวันนี้ผมว่ามัน ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็ดีมาก ใช่ผมผมไม่รู้เหมือนกันว่า จะเสี่ยงทำไมหรือว่าแบบมันจะ
เสียงเสียง
หมายถึงว่าไม่รู้เหมือนกันผมแค่รู้สึกว่าเออก็ทำงานด้วยกัน happy เป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ happy มากแล้ว แล้วก็ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะก็เลยผมรู้สึกว่าตัวผมเองก็อยู่อย่างนี้ก็ happy ดี
แสดงว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่สุดทางเพื่อนอยู่ใช่ไหมครับพี่พีชค่ะ
ในอนาคต
คือผมมองว่าทุกอย่างในโลกนี้มันมีความเป็นไปได้
อืม
ผมว่า มันแล้วแต่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ถามเก้ายัง
อย่าง
อะไรนะ
ตรงสเปค
อย่างเก้านี่ตรงสเปคไหม
ไปถึงจุดที่คิดว่าไม่มีสเปคไปแล้ว เพราะคิดว่ามันมีแล้วมันก็จะได้ไม่ค่อยตรงแล้วแบบว่ามันแบบเรา
อ๋อ
มันไม่ใช่เรื่องของภายนอกแล้วอะผมว่ามันเป็นแบบไปเรื่อยๆมันจะเป็นเรื่องของนิสัยมากกว่า
จริงได้คุยกันถึงเรื่องข่าวไหมอ่ะ
ฮะ
ได้คุยกันถึงเรื่องข่าวไหม
พิมพ์มาพิมพ์มาเวลาแบบสัมภาษณ์อะไรก็จะพิมพ์มาว่า
เออแล้วนางว่าไง
พูดแบบพูดแบบนี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยแบบอ๋อโอเคได้
โอ้
เออ
ได้อะแล้วแต่
อ๋อเธอเตรียมกันเหรอ
ไม่เขาก็จะแบบถามว่าแบบเออเขาพูดแบบนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแล้วแต่แบบอยากพูดอะไรก็พูดเถอะ
แต่ว่าวันนี้ก็ต้องมีการพิมพ์กัน
ไม่บอก
เออ
ไม่บอกไม่บอกว่าจะพิมพ์บอกว่าอะไร
ไม่แต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ต้องออกไปเจอสื่อเจอสัมภาษณ์อย่างเงี้ย ก้าวโอเคใช่ไหมที่แบบว่าเอ้ยพี่จะพูดอะไรก็
เออผมไม่ได้ถาม
อ้าว
<laughs> ผมไม่คิดว่าจะต้องตอบเรื่องนี้วันนี้
เออ
แต่ก้าวเขาแบบให้สัมภาษณ์มาว่าอยากให้พี่พีชเป็นคนพูดก่อนถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้น
<laughs> อ่า
เออ
เราพิสูจน์ก่อน
ก็ก็ยังไม่มี ใช่
<laughs> ดูเราไม่มีพิรุธเลยนะพี่พีช
ไม่แล้วทุกวันนี้เราโสดหรือเปล่าก่อน
ทุกวันนี้ก็ happy ดีโสดนี้แหละ
โสดอ่ะ
ใช่ครับผมอยู่อย่างนี้ก็ ดีแล้วเพราะรู้สึกค้นพบว่าตัวเองอยู่อย่างเงี้ย happy
อยู่เป็นโสดแล้วมันดี
ดีใช่
ไม่ได้คุยไม่ได้ศึกษาดูใครเลย
มันไม่มีเวลาเลย ก็อยู่ต่างจังหวัดก็เล่นปลาไปอาทิตย์ละหกวันแล้วอะฮะ ไม่มีเวลา
เหมือนเราห่วงไปแล้วมาห่วง
ไม่ไม่ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาที่มันโอเคก็อาจจะ work ไงแต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่เรารู้สึกว่า ฉันน่าจะลองดูนะ
ถ้าวันหนึ่งผีผลักก็ยอมนะพี่ใช่ไหม
เราผมว่าคำว่าผีผลักมันคือเหมือนแบบบางทีมันไม่รู้ตัวอยู่แล้ว คือโอกาสบางทีมันมาโดยที่เราไม่รู้เลย ก็อะไรก็เป็นไปได้
ก้าวบอกว่าเราคงต้องไปเที่ยวด้วยกันสักนัดหนึ่งอันนี้ได้ชวนหรือยังคะ
ยังครับยังไม่มีเวลาเลย แต่ว่า วันนั้นพิมพ์มาบอกว่าพูดอย่างนี้ อ่าว่าเดี๋ยวว่างค่อยว่ากัน
อย่างเก้าเองเขาบอกเขาเขาเคยตัดพ้อว่าเขาคงไม่ใช่สเปคพี่พีทหรอกเพราะพี่พีทชอบแบบลูกลูกครึ่งขายาวอย่างเงี้ย
อ่า
เขา
มันก็ ก็เคยมีนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมัน ก็ถึงบอกไปแหละว่ามีสเปคแล้วไม่ค่อย work มันมีไปแล้วไม่ได้อะไร
แสดงว่ามุมมองความรักเราเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วใช่ไหมไม่ได้คาดหวังความกับใคร
แก่ขึ้นก็เปลี่ยนแหละผมว่ามันผ่านนู่นนี่มามันก็เปลี่ยนเลย
เออ
มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นใช่ไหมครับพี่พีท
เปลี่ยนไปในทางที่ผมว่าไม่คาดหวังดีกว่าว่าจะเจอกับอะไรจะเป็นยังไงมากกว่าพอคาดหวังเยอะก็หน่อย
แต่เราก็ยังแซวเก้าเหมือนเดิม
ใช่ใช่ครับก็ก็ก็คุยปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบว่า ต่างจากแต่ก่อนอะไรหรอก
จะกดดันไหมถ้าแฟนๆแบบว่าชงหนักขึ้นทุกวันอย่างเงี้ยครับพี่พีท
ไม่ไม่ผมก็แล้วแต่เลยถ้าเขา happy ก็
โอเคโอเค
ไม่ได้ขัด
ไม่ได้ขัดแฟนๆนะ
เออ
ครับ
อืมแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าสมมติมันพัฒนาหรือว่ามีโอกาสจริงก็ก็ก็พร้อมเปิด
คือถ้าวันหนึ่งมันแบบอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นก็ ก็ปิดไปมันก็ไม่มีประโยชน์
เก้าน่ารักเนาะ
ครับ
เก้าน่ารัก
ก็น่ารัก
เขาหมดน่ารักคนเลยชอบเขาเยอะไง
เออ โอเคค่ะ เนาะพอแล้วเนาะ มา
ถามความพี่กอฟดีกว่า
อะไรนะ อันนี้หัวเราะอะไรเนี่ย
นี่หัวเราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาหัวเราะอะไรไม่รู้
เอาถ่ายรูป ถอยถอยหลังหนึ่งที
พี่ก๊อฟดูลุ้นตามนะ
ครับ
โอเค
คะ
อ่ะพี่ต้องนี้หนึ่งสอง